สิบแปด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ตำหนักพ่อแก่ ตำหนักพ่อปู่ฤาษี หนึ่งร้อยแปดร่างศิษยานุศิษย์ และผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน เข้าร่วมพิธีไหว้ครู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยพร้อมเพรียงกัน จุดประสงค์สำคัญในการไหว้ครู เพื่อเป็นการขอขมาต่อคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ ท่านพ่อแก่ที่เราได้ประมาทพลาดพลั้งลบหลู่คุณท่านจะด้วยกายก็ดี จะด้วยวาจาก็ดี จะด้วยใจก็ดี จะด้วยเจตนาก็ดี มิเจตนาก็ดี รู้เท่าถึงการก็ดี รู้เท่ามิถึงการก็ดี จะตั้งใจก็ดี มิได้ตั้งใจก็ดี ในหนึ่งปีที่ผ่านมาเพื่อขอให้ท่านอโหสิกรรมให้แก่เรา และทั้งเพื่อเป็นการขอพร น้อมนำคุณบารมีแห่งบิดามารดา ครูอาจารย์ ท่านพ่อแก่ ปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ องค์เทพเทวา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อัญเชิญอยู่เหนือเกศา เพื่อเป็นสิริมงคลยิ่งนักแล ที่มาร่วมพิธีเพื่อเสริมบารมีเสริมสิริมงคลในตัวเราเองในวันนี้ มีลูกศิษย์มากันเนืองแน่นเหมือนเหมือนปีที่ผ่านมา ตีสมเด็จ แจ๋วสมเด็จรายงาน